ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัด กับคู่หูมหัศจรรย์ สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant แล้วก็ World Plant Chitosan ของบริษัท World Class Innovation หรือ ดับเบิลยู ซี ไอ นั่นเองนะครับ วันนี้อย่างที่เห็นครับ โอ้โห เหลืองอร่ามนะครับ ทุ่งนาข้าวสวยเขียวขจีสวยใบตั้งต้น นาข้าวตรงนี้เป็นของใคร ใครเป็นเจ้าของ แล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation ยังไง เรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับ ทางนี้นะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ คุณพี่คือ
ครับ ผม
ชื่อ
นายกำพลบุษบกนะครับ
นายกำพลบุษบก พี่ชื่อเล่นๆว่า
ชื่อเล่นๆว่าชื่อพล
ชื่อพลนะครับ
ครับผม
พี่กำพลเป็น เอ่อ เป็นคน เป็นเจ้าของนาแห่งนี้
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่ ตรงนี้
อ่า ตรงนี้หกสิบสามไร่ครับ
หกสิบสามไร่ หกสิบสามไร่ เอ่อ พี่เป็น ทำไมพี่แต่งตัวไม่เหมือนชาวนาเลย
เอ่อ นานี่เป็นอาชีพเสริมเนาะ จริง
อ๋อนาเป็นอาชีพเสริม
จริงๆแล้วผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็ก
อ๋อ เออ
อยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ อยู่แถวนี้เลยแหละ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆบ่อแก้ว
พี่เป็นผอ.โรงเรียนขนาดเล็ก
ครับผม
แถวในย่านนี้ไทรงาม
ถูกต้องครับ
ที่โอ้โห ตอนนั้นผมขออนุญาตเรียกผอ.ไม่เรียกพี่ละ เรียกท่านผอ. <laughs> ตรงนี้เป็นพื้นที่ของตำบลอำเภออะไรที่ไหนยังไงครับ
ตำบลพานทอง
ตำบลพานทอง
อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ท่านผอ.ได้เกี่ยวข้องหรือรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นี้เมื่อไหร่อย่างไรครับ
รู้จากพี่ที่เคารพนับถือกัน
อ่า
เป็นอาชีพครูด้วยกันอยู่ทางโกสัมพี
เอาเป็นครูด้วยกัน อ๋อ ครับ
นะครับ ก็เล่าแกฟังว่าผมทำนาเป็นอาชีพเสริม
อ่า
แกพอดีเลย แกเอาติดรถมานะครับเอาคู่หูนี่ติด
อ่า ไอ้คู่หูนี่ติดรถมาพอดีปึ๊บ
ครับ ก็คุยกันว่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาไปลองดู ซื้อแกมาสองชุด
ซื้อมาลองสองชุด
ครับผม เอามาลองรุ่นแรก
เอามาลองใช้ดูซิว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่ายังไง
ครับ
พี่ พี่ พี่ครูคนนั้นน่ะ
อ่า
เขาบอกพี่ว่าไง พี่ถึงเอาซื้อมาลอง เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าไคโตซานเนี่ยมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดิน
ครับ
ปรับสภาพดินสภาพน้ำ
ไอ้ตัวนี้นะอ่า
เร่งราก
อ่า
เร่งรากช่วยให้ดินร่วนซุย ช่วยให้รากข้าวหากินได้ได้ดีขึ้นต้นข้าวแข็งแรงขึ้น
ดีเออ ครับ
แล้วก็เมื่อข้าวแข็งแรงการต้านทานโรค โดยเฉพาะเชื้อรา
ครับ
ซึ่งซึ่งปัญหาที่ผมเจอ บ่อยแล้วก็เสียหายหนักเนี่ยก็คือเชื้อรา
เสียหายหนัก เชื้อรา
ก็เลยว่าเอาเอามาให้ผมลองสองชุด
อ่ะเลยลองหน่อย
นะครับ
ยังไม่เชื่อ เชื่อเขาเลยไหม เชื่อเชื่อเขาเลยยังไม่เชื่อ
ยังยังครับ อ่าซื้อคู่หูมาสองชุด
ก็เลยเอามาลองสองชุด สองชุดพี่ใช้ลองยังไง แค่ไหนพื้นที่
สามสิบไร่
สามสิบไร่
สามสิบไร่ฉีดไปสองครั้ง
ฉีดไปสองครั้งตั้งเป็นไง
อ่า ฉีดไป อ่าช่วงข้าวท้องนะครับ
ช่วงข้าวตั้งท้องแล้ว
ใกล้จะออกแล้วเขาเรียกว่าเร่งเบ่งนะครับ
เร่งเบ่ง อ่า
ชาวนาส่วนใหญ่ช่วงเร่งเบ่งเนี่ยเขาจะจะเพิ่มปุ๋ยทางใบเพิ่มฮอร์โมน เพื่อให้ท้องเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ออกเร็วขึ้น
ครับ
เขาเรียกว่าฉีดเร่งเบ่ง
อ๋อ
ผมก็เลยเอาชุดเนี้ย
ฉีดพ่นเลย
ฉีดพ่น
ปึ๊บ
ปรากฏ
สามสิบไร่
ปรากฏว่ารวงออกมาสวย
รวงออกมาสวย
และไม่ติดเชื้อรา
ไม่ติดเชื้อรา
ถ้า ถ้าออกมาแล้วติดเชื้อราเม็ดเม็ดเขาจะดำจะด่าง
อ่า อ่า อ่า
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่ารวงข้าวออกมา
สวย
ขาวสวยไม่
ขาวสวย
ไม่ติดเชื้อรา
อืม
แล้วพอเขาก้มเลยครึ่งรวง ผมก็ฉีดอีก
นั่นหมายถึง
ฉีดล้างรวง
ท่านบอกอ๋อโทษที นั่นหมายถึงว่า อ่า ครั้งแรกของการฉีดเนี่ย แล้วพอรวงออกมาเนี่ย ท่านผอ.ก็เห็นแล้วว่ารวงมันออกมาสวย
โอเค รวงโอเคเลย
หลังจากการฉีดครั้งแรก
ครับผม
ครั้งเดียว
ครับ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นอีกกี่วัน ท่านผอ.ฉีดซ้ำใหม่
อีกประมาณสิบห้าวัน
อีกประมาณ สิบห้า วันก็ฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
สามสิบ ไร่ ขอโทษครับ ไอ้สองชุดนี้พอไหม หรือมันหมดไปขนาดไหนอย่างไร
คือตอนนั้นอัตราส่วนเราไม่ได้ศึกษาแน่นอน
ครับ
ก็คือสองชุดเนี่ยผมใช้ครั้งละชุดสาม
ครั้งละชุด สามสิบไร่ครั้งละชุดอ่า
สามสิบไร่ครับผมครั้งละชุด
อ่า ใช้หมดเลย
ก็ฉีดสองครั้ง
ฉีดสองครั้ง
ครับ ถูกต้อง
แล้วสิ่งที่ได้ อ่า อย่างแรกคือรวงสวยละ
ครับ
รวงสวยละ อ่า ใบตั้งต้นเป็นไงครับ ใบ
ใบตั้ง
ใบตั้งดี
ครับ ใบตั้ง
ใบตั้งดี แล้วก็
ซึ่งข้าวมันเป็นข้าวหน้าแล้งรุ่นที่แล้วขาดน้ำ
รุ่นที่ อ๋อ
ข้าวขาดน้ำด้วย
ข้าวขาดน้ำด้วย
ครับ น้ำไม่มี
น้ำไม่มี
ก็คิดว่าเม็ด
แล้งอ่ะพูดง่ายแล้งสุดๆเลยใช่ไหม
ครับยี่สิบแปดเมษายนนี่แล้งจัดเลย
ช่วง อ่า ปีนี้ใช่ไหม
รอบที่ผ่านมาเมษาที่ผ่านมานะครับ
นี่เรา ปีปีนี้เองอ่าใช่ใช่แล้งมาก
ครับผม แล้งมาก
ครับ
ก็คิดว่าข้าวมันจะเม็ดลีบเยอะ
อ่า
คิดว่าจะไม่ได้ข้าวแล้วล่ะ
ครับ
สามสิบไร่ พอเกี่ยวไปได้ยี่สิบเก้าเกียนครึ่ง เกือบเกือบไร่ละเกียน
สามสิบ เออ สามสิบไร่นี่ได้เกือบเกือบจะสามสิบเกวียนแหละ
ครับผม
ก็ประมาณละเกือบไร่ละเกวียนแหละใช่ไหม
ใช่
แล้วก่อนหน้า ก่อนหน้าที่จะได้ฉีด ก่อนหน้าที่อาจจะได้ใช้คู่เนี้ย
อืม อืม
ไอ้สามสิบไร่นั้นน่ะ ผอ.ได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบเกียน
จำได้ปะ
เต็มที่
สิบแปดถึงยี่สิบเกวียน
ครับ เต็มที่ประมาณนั้น
สามสิบไร่นั้นน่ะนะแต่พอมาใช้คู่หูเนี่ยสองครั้ง
ถูกต้อง และยิ่งถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยคงจะไม่ถึงยี่สิบเกียน
ยิ่งถ้าเกิดแล้งจะทำใจแล้วอยู่ใช่ไหมผอ.ก็คือคิดว่าคงจะแย่แหละ
ครับ ครับ
คงจะไม่ได้แหละ เพราะมันแล้ง
ใช่ ใช่
แต่ปรากฏว่าทั้งทั้งที่แล้งด้วย แล้วฉีดไอ้คู่นี้ไปสองครั้ง
ครับ สองครั้ง
กลับมาได้เกือบเกือบจะไร่ละเกวียนอ่ะ เกือบสามสิบเกวียนอ่ะ สามสิบไร่
ครับ
ใช่ไหม โอ้ เห็นอย่างงี้ชื่นใจไหมน่ะ ชื่นใจไหม
ชื่นใจครับ
<laughs> ทำหน้าตาชื่นใจเดี๋ยวผอ ผอตื่นเต้นใหญ่เลย
ชื่นใจ
ผอตื่นเต้นใหญ่
ตื่นเต้น
ผอตื่นเต้น ผอ สามสิบไร่ แล้วตอนนี้ก็พอรอบนี้ก็มาใช้ มาใช้คู่หูนี้หมดไหม
ใช้
หมดทุกแปลงมีกี่แปลงนี้ใช้หมดไหม
ใช้หมดเลยครับ
ใช้หมดเลย แต่แปลงนั้นเป็นตัวทดลอง
อ่า รอบนี้ทำแปดสิบไร่เนาะ อ่า เกี่ยวไปประมาณสิบห้าไร่
เกี่ยวไปแล้ว สิบห้า ไร่
อ่าไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่แปลงที่เราเห็นอยู่อีกที่นึง
ไม่ใช่แปลงนี้อ่า ครับ
เกี่ยวไปแล้วสิบห้าไร่
สิบห้า ไร่
ก็ได้สิบห้าเกียน เป็นข้าวปทุมธานี
ได้ สิบห้า เกวียน ข้าว ข้าวปทุมธานี
เนาะเป็นข้าวนี่แหละ ข้าวปทุมแล้วนี่
อ่าเหมือน เหมือนพันธุ์ที่นี่ พันธุ์ที่นี่ก็ข้าวปทุมธานีพันธุ์เดียวกันปทุมธานี
พันธุ์เดียวกันครับพันธุ์เดียวกัน เกี่ยวเขียวกว่านี้นิดนึง
อ๋อ เออ เกี่ยวเขียว ตอนเขียวกว่านี้อีก
ใช่ ที่ ที่เหตุผลที่เกี่ยวเขียวคือช่วงนั้นฝนตกชุก
อา
น้ำมาเยอะ
ครับ
เขาเรียกว่าเกี่ยวหนีน้ำ
เกี่ยวหนีน้ำรีบเกี่ยวหนีน้ำ
เกี่ยวหนีน้ำ
เพราะหลายพื้นที่ตอนนี้ก็คือ
ครับ ครับเกี่ยวหนีน้ำใช่
รีบเกี่ยวหนีกันจริงใช่ไหม เพราะว่าน่ากลัวมากถ้าน้ำมาใช่ไหม
เกี่ยวหนีน้ำ จริงๆแล้วข้าวเนี่ย ถ้าเขาแดงเต็มที่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนนี้ข้าวสภาพข้าวผมตอนนี้ประมาณแดงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
แดงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่อา
ครับถ้าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ย น้ำหนักเขาจะดีขึ้นกว่านี้
อืม
ถ้าเกี่ยวเขียวมากเนี่ย บางทีความสมบูรณ์ของเม็ดเขายังไม่เต็มเม็ดเนี่ยมันจะออกตูดรถเกี่ยว
ครับๆ อ๋อ
มันจะออกไป
อา ๆ
อ่า จริงๆแล้วถ้าผมใจเย็นอีกสักเจ็ดวัน ข้าวอาจจะได้เพิ่มอีกเป็นเกียนสองเกียน
หมายถึง สิ สิบห้าไร่ที่เราแปะเกี่ยวไปแล้วอ๋อ
แปลงที่เกี่ยวครับอาจจะได้ถึงสิบเจ็ดเกียน
ครับ
เพราะว่าเม็ดเขียวมันออก ออกตามฟางเยอะ
แต่อย่างว่าเราก็กลัวว่าน้ำ พี่น้ำจะมาแบบไม่
อ่า
ไม่ทักไม่ทายใช่ไหม
มันมาแล้วละที่
มันมาแล้ว
ที่ที่เกี่ยวนี้คือมันล้นจากคลองเข้า
<chuckles> เออ มันล้นจากคลองเข้ามาแล้ว
ครับ ล้นจากคลองเข้านา
ดีกว่าเสียหายแหละใช่ไหม ใช่ไหมครับแต่ว่าแปลงนี้เราไม่ได้กลัว
ใช่ใช่ครับ
แปลงนี้ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัว
ไม่กลัว ครับไม่มีละ ไม่มีละ
ก็เก็บไว้เต็มที่เลย
ใช่
ผอ. บอกว่าด้วย โดยสายตาเห็น มองดูสายตาแล้ว มันเป็นยังไงข้าวปีนี้กับไอ้ ไอ้รอบนี้ เห็นแล้วคาดว่ามันจะได้ดีได้ไม่ยังไงแบบไหนจากการเห็นรวงเห็นต้นเขา
อ่า จากเท่าที่ประเมินนะครับ
ครับ
ดูจากสภาพต้นข้าวรวงข้าวแล้วเนี่ย น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าไร่ละเกียน
ไม่
ดู ดูแล้วเม็ดเขาใสเขาเต่งแล้วก็ไม่ล้ม
ครับ
ต้นแข็ง
ครับ
ใบไม่ติดเชื้อรา เม็ดไม่ติดเชื้อรา
เออ เออ
นะครับ
แล้วไอ้โรคหรือเชื้อราต่างๆที่ผอ.เคยสัมผัสเคยเจอมา มันเป็นยังไงบ้างครับกับรอบนี้
ต่างกันเลยครับ รอบนี้
ต่างกัน
รอบนี้มองไปก็รู้เนาะว่า
ครับ
ว่าข้าวเขาสมบูรณ์แล้วก็ไม่เป็น
อา ครับ คือมันแทบจะไม่มีให้เห็นเลยใช่ไหม
อ่า
พูดอย่างนั้นเลยใช่ไหมผอ.
ถูกต้อง ครับผม ถูกต้อง
คือบรรดาโรคหรือเชื้อราต่างๆที่เคยทำให้เราปวดหัวเนี่ย มัน มันไม่ มันไม่มีแล้วล่ะมันไม่มีให้เห็นเลย
ไม่มี ไม่มีครับ ใช่
โอ้โฮ นะฮะ แล้ว อ่า ในส่วนของเรื่องของต้นทุน
ต้นทุน
อ่ะ คู่เนี้ยผอ.ใช้มาแล้วทั้งหมดกี่ชุด
ห้าสิบกว่าไร่
อ่าเนี่ยแปลงเนี้ย
อ่าใช้มาหกชุดอ่ะ
ประมาณหกชุด
อืม
ประมาณหกชุดนะครับประมาณหกชุดกับ ห้าสิบเจ็ดเกือบหกสิบไร่เนี่ยประมาณหกชุด
ครับ หกชุด
ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่เริ่ม
ยันจะเก็บเกี่ยว
ครับผม
ฉีดไปประมาณกี่รอบแล้วครับผอ
สี่ครั้ง
สี่ครั้งสี่ครั้งทั้งหมดประมาณหกชุด
สี่รอบ สี่รอบ หกชุด
นะครับสี่รอบรวมกันแล้วประมาณหกชุด
อ่า
ซึ่งข้าวเป็นอย่างที่เห็นและอย่างที่ผอท่านบอกว่า โรคหรือเชื้อราต่างๆที่เคยมีเคยเป็นมันหายไปมันไม่มีให้เห็นแล้วรอบนี้จะเก็บเกี่ยวสักเมื่อไหร่ครับผอ
ยี่สิบแปด
ประมาณที่
กันยา
ก็ประมาณสักอีกประมาณสักห้าหกวัน
ครับผม
อ๋อก็ประมาณห้าหกวันนับจากนี้ก็จะเก็บเกี่ยวกันแล้วอย่าลืมส่งข่าวด้วยนะครับว่า
อาทิตย์หน้า เสาร์อาทิตย์หน้า ครับ
ได้ทั้งหมดกี่เกวียน
อ่าครับ
อ่า อ่าในส่วนของต้นทุนอย่างอื่นล่ะผอผอลดลงบ้างไหมต้นทุนในด้านอื่นๆ
ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ปกติผมจะใช้ปุ๋ยเคมีประมาณรอบละ สามสิบลูก
ห้าสิบไร่เนี่ยห้าสิบเจ็ดไร่เนี่ย
ห้าสิบเจ็ดไร่เนี่ยจะใช้
อ่าจะใช้ประมาณสามสิบลูก
สามสิบลูกต่อครั้ง
ต่อครั้งนั่นหมายถึง
ผม ผมจะหว่านปุ๋ยอยู่สองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งก็ตีตีว่าหกสิบลูก
ก็ประมาณหกสิบลูกหกสิบลูกอ่า
หกสิบลูก
แต่รอบนี้
รอบนี้ผมใช้ครั้งละยี่สิบลูกลด
ลดมาครั้งละสิบลูกอ่ะ
ครั้งละสิบลูก
ก็เท่ากับสองรอบนี้ก็เท่ากับลดไปยี่สิบลูกหรือยี่สิบกระสอบหรือหนึ่งตันนั่นเอง
นะครับ อ่า ครั้งหน้าผมจะลดมากกว่านี้
ใช่ไหม <laughs> ครั้งหน้าก็จะลดอีก
อ่า
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไร
จาก มันก็เกี่ยวกับต้นทุนเราเนาะ
อ่าต้นทุนด้วย
อ่า
แล้ว
จากสามสิบลูกครั้งหน้าผมจะให้เหลือแค่สิบห้าลูก
สิบห้าลูก
นะครับเพราะข้าวข้าวตัวนี้ มันสูง
มันสูงเห็นผอบอกผอบอกว่าต้องตัดยอดตัดใบทิ้งเพราะมันสูง
แล้วก็ สูง ต้องตัดทิ้งอะครับต้องตัดทิ้ง
<laughs> เพราะใส่ปุ๋ยเยอะ
ไม่งั้นฉีดยาไม่ได้แล้วก็จะล้มด้วย
<laughs> อ่า
พอโดนฝนแล้วเขาจะล้ม
อ่าเออไอเรื่องล้มก่อนเข้ามานี่เห็นแปลงอื่นเขาล้มกัน
ครับ
เมื่อคืนพายุเหรอหรือว่ายังไงแบบไหน
เป็นดีเฟชชั่นนะเนาะ
depression
เกิด
แล้วทำไมของผอ
ลมแรงเหมือนกัน
แล้วทำไมของผอ ยังสง่างาม
ต้นเขาสมบูรณ์เขาแข็งแรง
ต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะ
นะครับเขาแข็งแรง
อะ
อ่า
แปลงที่ผ่านมาล้มกันเป็นแถวเลยครับจริงๆจากที่เราเข้ามาใช่ไหมต้นแข็งแรง
ต้นแข็ง อ่า
ความชัดเจนก็คือเรื่องของต้นทุนที่ผอจะได้ลดเมื่อสักครู่ผอบอกว่าลดครั้งละสิบลูก
อืม
ยี่สิบกระสอบรวมแล้วสองครั้งยี่สิบสอบก็คือหนึ่งตันตันละกี่บาทครับ
ตอนนี้แปดพันห้าถึงแปดพันเจ็ด
ตันละแปดพัน รอบหน้าผอบอกจะลดอีก อ่าแล้วก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้เต็มที่ครับผม
โทษ โทษนะถ้าถ้าข้าวมันต้นแข็งเนี่ย
ครับ
เวลาลูบแล้วมันจะคืน
อ่า
เนี่ยพอลมลมพัดแล้วมันจะไม่หมอบไป
อ่า มันไม่ยู้ลงไปมันไม่หมอบลงไปใช่ไหมครับ
ครับมันจะเด้งคืนมันจะเด้งคืน
อ่า
เวลาลมพัด
อืม
นี่แสดงว่าเขาต้นแข็ง
ต้นเขาแข็งแรงดีนะนี่นี่คือความชัดเจนนะครับผอนี่ทำให้ดูผอมั่นใจคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับผม ก็เท่าที่ใช้มาสองรอบนะครับก็เห็นความแตกต่างชัดเจนของผลผลิตชัดเจนเนาะ
ครับ
ทั้งเรื่องต้านทานต่อโรค
ครับ
ทั้งเรื่องความ แข็งแรงของต้นข้าวเรื่องผลผลิต
ครับ
นะครับ ต่างจากที่เราไม่ใช้ชัดเจนเลย เยอะ
อืม
ซึ่งเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วหักต้นทุนแล้ว มันมันพอเหลือกำไรเยอะขึ้นที่ชาวนาทั่วไปเนี่ยน่าน่าจะใช้น่าจะอยู่ได้
ครับ
ถ้าสิบไร่เราได้เก้าเกียนสิบเกียนเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยเราอยู่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าสิบไร่คุณได้สักห้าเกียนหกเกียนเนี่ย
อืม
มันไม่คุ้มค่าเวลากับการดูแล
เออ
ไม่คุ้มค่าต้นทุน
ครับ
อ่า
ตอนนี้ราคาข้าวเป็นไงผอ ยิ่งดีอยู่ด้วยไหม
ก็ กำลังขยับขึ้นครับ
กำลังขยับขึ้นกำลังค่อยๆดีขึ้นแล้ว
อ่าบางบางเจ้าปทุมธานีได้ถึง เก้าพันร้อย
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ช่วงนี้
อ๋อครับ
ครับ
นะครับ นี่คือความชัดเจนว่า ถ้าวันนี้เราได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เราก็เหลือกำไรเพิ่มมากขึ้น แต่ต้นทุนผอ.ก็บอกว่าวันนี้เราก็จะลดด้วย
อืม
รอบหน้าลดแน่นอนปุ๋ยทางดินนะ ปุ๋ยเคมีลดลงแน่
ผม ลดมาเรื่อยๆ รอบหน้าจะลดลงเป็นครึ่งเลย
ๆ ลดลงไปครึ่งเลยนะ ยังไม่ต้องเชื่อผอ.ครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมนะยังไม่ต้องเชื่อกัน
<laughs>
ให้เอาไอ้เนี้ย
ไปลองดู
ไอ้คู่หูมหัศจรรย์ไปให้ต้นไม้ของเรา
อืม ใช่
แล้วให้ต้นไม้มันบอกใช่ไหมผอ.
ถูกต้อง
เพราะผอ.ใช้ต่อเพราะเห็นกับต้นไม้ ไม่ได้ไม่ได้ฟังคำจากครูครูที่รู้จักกันว่า
เป็น เป็นเชิงประจักษ์
อ่า
ผมใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนมาแทบทุกยี่ห้อแล้วนะ
แทบทุกยี่ห้อเลย
ครับ ที่ที่มีขายตามร้านขายปุ๋ยขายยาร้านทั่วไปเนี่ย
ครับครับ ครับ
เป็นฮอร์โมนน้ำฮอร์โมนนี่
นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ล่ะใช้เยอะ
ใช้มาแทบทุกยี่ห้อแล้วครับ
อ่า ว่า
ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่านี้
ยังไม่ใช่ประสบความสำเร็จเท่าตอนใช้คู่หูมหัศจรรย์
ใช่ใช่ ถูกต้อง
สามสิบไร่เคยได้ประมาณยี่สิบ สิบแปดเกวียนยี่สิบเกวียนอ่ะ
ครับ
พอมาใช้คู่หูนี่สองรอบทั้งทั้งที่เป็นนาแล้ง ก็ได้สามสิบเกวียนอ่ะ
อืม
นี่คือนี่คือสิ่งที่ท่านผอ.สัมผัสแล้วก็เชื่อมั่นกับคู่หูมหัศจรรย์เรา
ครับ
ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากที่ได้เปิดนาข้าวสวยๆอย่างนี้ให้เราเก็บภาพดีๆนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากที่ผู้ใช้จริงเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้จริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผอ.มากนะครับ
ขอบคุณครับ
นะแล้วก็ท่านผู้ชมครับ อย่างที่เราบอกนะอย่างที่ผมบอกไปอย่างที่ผอ.บอกไปว่ายังไม่ต้องเชื่อกันครับยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อผอ.ครับ ให้ต้นไม้เราอ่ะเป็นคนบอกท่านปลูกอะไรให้ใช้ต้นไม้นะให้ต้นไม้นั้นเป็นคนบอกว่าคู่หูมหัศจรรย์นี้ดีจริงไหม สูตรเดียวตัวเดียวคู่เดียวใช้ได้กับพืชทุกชนิด นะแล้วท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเป็นอย่างไรสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่เคยกล้าใช้ยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับถ้าวันนี้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนี่ครับสารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant Chitosan อีกสักหน่อยนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant เราจะเปลี่ยนโฉมครับ เราจะเปลี่ยนโฉมทำทำทำนี่นะครับนี่จะเป็นโฉมใหม่นะใครไปเจอ ใครไปเจอซองใหม่ไม่ต้องตกใจเฮ้ยปลอมหรือเปล่าหรือไม่ต้องไม่ต้องตกใจครับเราจะเปลี่ยนโฉมใหม่ใช้ลายกว่าเดิมนะครับซองให้มันมีคุณภาพขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้เก็บได้ใช้ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดคุณภาพดีเท่าเดิมทุกอย่างเราเปลี่ยนแค่โฉมนอกให้ใช้ไรเท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้นะผมเองนะครับ
อืม
พันจ่าอากาศเอกชัญญพัฒน์สำราญใจหรือรายการตะลุยทุ่งกับลุงอัด ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับ ยังไงครับพอครับแปลงนี้มันยังไง
แปลงนี้คือสภาพนาที่อยู่ติดกับนาผมนะครับ
อยู่ติดกันนะของของพอเลยอยู่ติดกันเลย
อ่า ครับอยู่อยู่ติดหัวนาติดกันเลย
เท่าอายุเท่ากันไหมอายุเท่ากันไหม
ติดกันเลย อายุห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ห่างคือเขาเขาเขาช้ากว่าเราอาทิตย์หนึ่ง
เขาช้ากว่าเราอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อครับเขาห่างอาทิตย์หนึ่งอ่า
ครับ อ่า คือเป็นข้าวหวาน นะครับแล้วก็
ครับ
ตอนนี้คือเขาไม่ได้ใช้
คู่หู
เวอร์เพนคู่หูมหัศจรรย์
อ่า
นะครับ
แปลงนี้ไม่ได้ใช้ของเขาอ๋อติดกันครับ
อยู่อยู่ติดกันเลย นะครับติดกันสังเกตว่าความแข็งแรงของต้นข้าวแล้วก็ความต้านทานต่อโรคต่อแมลง
ครับ
ตรงนี้เสียหายค่อนข้างเยอะครับรวงไม่ค่อยออก
นี่ตรงนี้นี่เพี้ยชัดเจนเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ครับเพี้ยกินตรงตรงเหลืองๆนี่เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์ก็ก็จะแห้งตายไป
แทงตามเอง
ครับผมจะแห้งตายไป
เออ แล้วสังเกตที่รวงเขาแทบไม่ค่อยมีเลยนะ
เอ่อที่รวงไม่ค่อยออกเนี่ยก็คือเพี้ยเขาดูดน้ำเลี้ยงไป
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ยังไม่ถึงขั้นตาย
ยังไม่ถึงขั้นตาย
ยังไม่ถึงขั้นตายแต่ว่าก็ก็เสียหาย
เออ เสียหาย
รวงไม่สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะออกรวง
อ๋อเนี่ย
นะครับความแข็งแรงของข้าว น้อยกว่าของเราเยอะเลย
พอแล้วแปลงเรามีไหมข้างๆกันอยู่ข้างๆกันแปลงเรามีไหม
ตามตามสภาพที่ดูนี่ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีพอใช้คู่หูจันทร์ไงพอใช้คู่หูจันทร์ปุ๊บมันก็อยู่แปลงข้างๆหมดแหละถ้าแปลงไหนไม่ใช้
ไม่มี ครับ อ่า
<laughs> นะ
ก็ก็ทั้งทั้งที่ติดกันจริงๆมันก็น่าจะไปอะเนาะ
อ่า
มันก็น่าจะไปบ้าง
ใช่แต่นี่ไม่ของเราไม่มีเลย
แต่ดูดูตามสภาพรวงข้าวแล้วของเราไม่มี
อ๋อ โอเค โอ้โหนี่ชัดเจนมาก